Schecter Custom S 2024 Signature ของ Synyster Gates มือกีตาร์จากวง Avenged Sevenfold ครับ ตัวนี้มากับรูปทรงที่คุ้นเคยสำหรับ Signature ของเขานะครับผม แต่ว่ามาเป็นสไตล์ Relic แทนนะครับผม พร้อมกับปิกอัพตัว neck นะครับที่เป็นแบบ Sustainiac ที่จะส่งสัญญาณแม่เหล็กมากวนกับสายให้เกิดการสั่น เพื่อสร้าง Sustain ที่ยาวขึ้นครับ โดยมีให้เลือกใช้ 3 โหมดด้วยกันนะครับ และปิกอัพตัว bridge ครับที่เป็น Signature ของ Synyster Gates เอง พร้อมกับ bridge แบบ Floyd Rose ครับ รายละเอียดและเสียงของเขาจะเป็นไงไปชมพร้อมกันเลยครับ
Music Arms.
สำหรับ Synyster Gates นะครับก็เป็นมือกีตาร์ขวัญใจวัยรุ่นในยุค 2000 นะครับผมที่เล่นคู่กับแซกกี้มือกีตาร์คู่ใจของเขาครับเรียกได้ว่าเป็นคู่หูมือกีตาร์ที่มีคนชอบเยอะที่สุดคู่หนึ่งเลยครับและการเล่นของเขานะครับก็จะแบ่งลายกันอย่างชัดเจนเลยนะครับอย่างเช่นแซกกี้เนี่ยก็จะไปในทาง rhythm ส่วน Synyster นะครับก็จะไปในทางโซโล่เลยนะครับผมบางครั้งเนี่ยก็มีการเล่นประสานกันนะครับตรงนี้ก็ทำให้เกิดเป็นเอกลักษณ์ของวง Avenged Sevenfold เลยครับกลับมาที่ Schecter Signature รุ่นล่าสุดของเขากันเลยดีกว่านะครับรูปทรงของเขาเนี่ยก็จะเป็นทรงที่เราเคยเห็นกันมาแล้วในหลายๆรุ่นของเขานะครับอย่างเช่น Schecter รุ่น Synyster Gates Standard นั่นเองนะครับที่เป็นสีขาวดำที่เราคุ้นเคยนั่นเองครับจนมาถึงรุ่นนี้นะครับตัวนี้เนี่ย body ของเขานะครับให้อารมณ์เป็นแบบ Relic นะครับผมจะเห็นลายไม้อย่างชัดเจนนะครับผมตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังตรงนี้นะครับผมเป็นลายที่ให้อารมณ์แบบว่าเป็นกีตาร์ที่ใช้มาในระยะเวลาหนึ่งแล้วก็แบบผ่านกาลเวลามานะครับรวมถึงหัวของเขาด้วยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นลวดลายไม้ด้านในนะครับผมจะให้ความรู้สึกถึงความดิบมากขึ้นนะครับโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูที่สเปคกันเลยดีกว่านะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมจะเป็นไม้มะฮอกกานีสำหรับ body และ neck ของเขานะครับแต่ว่าในส่วนของ neck นะครับจะเป็นมะฮอกกานี 3 ชิ้นนะครับแล้วก็มี truss rod ที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับตรงนี้ก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับการต่อคอของเขาเป็นแบบชิ้นเดียวเลยนะครับก็คือจะไม่มีร่องรอยการต่อก็คือจะประสานกันมาตั้งแต่ body ไปจนถึงตัว neck เลยครับถัดมาที่ fretboard ของเขานะครับโอ้โหอย่างแรกก่อนที่จะพูดถึงเนื้อไม้ของเขานะครับลวดลายของเขานี่คือแบบเป็นสิ่งที่โดดเด่นออกมาก่อนเลยนะครับก็คือในส่วนของ inlay ของเขานะครับที่จะเป็นเอกลักษณ์ของ Synyster Gates Signature นั่นเองครับกลับมาที่ fingerboard ของเขานะครับตรงนี้จะเป็นไม้ ebony นะครับสีเข้มๆเลยโดย inlay นะครับก็คือจะเป็นลายมุกที่จะออกสีทองหน่อยๆนะครับตรงนี้เขามีชื่อเรียกด้วยนะครับมีชื่อว่า Sin and Death Bat ครับส่วน side dot ของเขานะครับจะเป็นแบบ Luminlay นั่นเองนะครับตัวนี้มากันทั้งหมด 24 fret นะครับ fret เป็นแบบ X Jumbo นะครับและเป็น Stainless Steel shape คอของเขานะครับจะเป็นแบบ Ultra Thin นะครับก็คือจะค่อนข้างออกไปในทางบางนั่นเองนะครับแต่ว่าจะไม่ได้บางมากนะครับเรายังสามารถกำได้อยู่นะครับผม กำแล้วก็ยังรู้สึกว่าเขาก็มีแบบ ความลึกอยู่นะครับ ถัดมา radius ของเขานะครับอยู่ที่ 16 นิ้ว และ scale coil อยู่ที่ 25.5 นิ้วครับ ถัดมาที่ลูกบิดของเขานะครับก็จะเป็นลูกบิด Grover นะครับ ก็สำหรับ headstock ของเขานะครับ ด้านหลังก็จะมีลายเซ็นมาให้ด้วยนะครับผมก็เป็นที่ยืนยันว่าตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น Signature ของเขานั่นเองครับผม และตัวนี้นะครับ Craft in Korea ด้วยนะครับผม โอเคครับผมมาต่อกันที่ Pick Up ของเขากันดีกว่านะครับผมสำหรับตัว Neck เนี่ยจะเป็น Pick Up ที่เรียกว่า Sustainiac นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จักเจ้า Pick Up แบบ Sustainiac นะครับผมก็เขาจะมีโหมดมาให้เราเปิดนะครับก็คือโหมด Sustain นะครับผมก็ถ้าเกิดเราไม่ได้เปิดโหมดนั้นนะครับผมเขาจะทำงานเป็น Pick Up ตัว Neck ปกตินะครับแบบ Active แต่ถ้าหากเราเปิดสวิตช์ Sustain ของเขาขึ้นมานะครับเขาจะทำการส่งสัญญาณแม่เหล็กออกมากวนไปที่สายนะครับแล้วก็ทำให้สายเนี่ยมีการสั่นตลอดเวลา แล้วก็เกิด Sustain หรือว่า Overtone นะครับที่จะสร้างเสียงหอนหรือว่าเสียงค้างยาวนั่นเองครับ โดยเขาจะมี 3 โหมดการใช้งานมาให้เราเลือกนะครับ ก็จะเป็นโหมด High Tone ครับ โหมด Blend Tone และโหมด Normal Tone นั่นเองครับ ในส่วนของ Bridge Pickup นะครับผมตัวนี้ก็เป็นที่ที่น่าสนใจเช่นกันนะครับผมก็คือเป็น Signature แล้วก็เป็นรุ่น Custom ของ Synyster Gates เลยนะครับผม สังเกตได้จากภายนอกด้วยโลโก้ของเขานะครับผม ก็ตัวนี้นะครับเขาถูกออกแบบมาให้ตอบสนองต่อสไตล์การเล่นของ Synyster Gates ได้อย่างดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับปิกอัพตัวนี้มีชื่อว่า Schecter USA Signature Synyster Gates นั่นเองครับ แล้วก็มีการครอบด้วยฝาครอบของเขาที่เป็นสีดำนะครับ ตรงนี้ก็สวยงามมากๆ แล้วก็มีโลโก้อย่างที่ผมได้พูดไปครับ และสำหรับปิกอัพตัว Neck นะครับ เราก็จะต้อง ใส่ถ่านที่ด้านหลังตัวเครื่องนะครับผมตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะว่าเขาเป็นปิกอัพแบบ Active นั่นเองครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมมากับ3 control นะครับที่เอาไว้เลือกตำแหน่งปิกอัพนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นสวิตช์เปิดปิดโหมด Sustain และ สวิตช์สำหรับเลือกโหมดการใช้งาน Sustain ของเขานั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น1 volume 1โทนนะครับผมถัดมาจากภาค control ของเขานะครับก็คือ bridge ของเขาที่เป็น Floyd Rose นั่นเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นรุ่น Floyd Rose 1500 Locking นั่นเองครับ ในส่วนของ detail ต่างๆนะครับก็จะมีตัวล็อกสายนะครับตรง nut ของเขาเพื่อเพิ่มความแข็งแรงในการใช้งานแบบ Floyd Rose นั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของเขากันดีกว่านะครับโดยคนที่จะมา test ให้เราฟังนะครับก็คือน้องปอนการนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะได้ฟังตั้งแต่เสียง clean ของเขานะครับรวมถึงเสียงแตกและการใช้งาน Pick Up Sustainiac ของเขานะครับว่าจะเป็นยังไงทั้ง 3 โหมดของเขาไปชมพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับปอนอากาศกันสุธีนะครับ ก็วันนี้อีกเช่นเคยมีโอกาสได้มาลองเจ้า Schecter Signature ของ Synyster Gates นะครับจากวง A7X ก็เริ่มจากหน้าตาก่อนเลย หน้าตาเนี่ยอาจจะเป็นหน้าตาที่หลายๆ คนไม่ได้คุ้นเคย เพราะปกติลายที่มาเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดจ้าน แต่รอบเนี้ยมาเป็นการ relic แบบทั้งตัวเลยครับ แล้วก็มีการต่อคอแบบ Neck 2 ด้วย ก็จากสัมผัสคอจาก touching ที่ตั้งจากโรงงานเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลยครับ ผมคิดว่าเหมาะสมกับราคามากๆเลย ทั้ง touching ทั้งคันโยก แล้วก็ระบบ Floyd Rose ของเขาเนี่ย ผม มีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะมีความนิ่งมาก แล้วกระชับมือมากเลยครับ ตบก็เด้งเอาเด้งเอา แล้วก็สิ่งที่ผมชอบเนี่ยความพิเศษของตัวเนี้ย คือเจ้าสวิตช์ sustain ส่วนตัวผมเนี่ยก็ไม่รู้หรอกมันคืออะไร แต่ว่าจากที่ผมได้ลองใช้แล้วเนี่ย เอ้ย แม่งสะใจกว่าที่คิดว่ะ ผมว่ามันอะเหมือนเกิดมาเพื่อคู่กับกีตาร์ตัวนี้เลย ก็จากสวิตช์นี้นะครับ ก็มีทั้งหมด 3 โหมด จากที่ผมได้ลองใช้งานเนี่ย ก็จะมีการใช้งานจากบริบทที่ต่างกัน ซึ่งเพื่อนๆอาจจะไปปรับใช้กับการโยกคันโยก หรือว่าใช้ในการดันสาย ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ก็จากหน้าตานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะไปล็อกมากตามสไตล์ของ A7X เลยครับ ก็เสียงแตกเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย คือ ถอดตามตำราเลยครับจาก A7X ก็อย่างที่เพื่อนๆได้ลองฟังเลยครับ ส่วนเสียง clean เนี่ย มันค่อนข้างกว้างมากกว่าที่ผมคิด จาก3แก๊กที่มีเนี่ย ผมก็คิดว่าเหลือๆแล้ว ไปได้แทบทุกแนวเลย ก็อาจจะมีแข็งบ้างตามสไตล์ humbucker ครับ แต่ว่า จากการที่ผมได้ลองเนี่ย ก็ คิดว่ามันค่อนข้างที่จะกว้างแล้วก็ไปได้ไกล จากแนวที่มันเป็นอยู่ครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับเหมาะกับชาว A7X นะครับ รวมถึงเพื่อนๆที่อยากลองกีตาร์ทรงใหม่ๆ เบื่ออะไรเดิมๆนะครับ ก็ ผมก็แนะนำให้เจ้าตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ค่อนข้างที่จะเหมาะสมเลยครับ ด้วยเสียงด้วยแล้วก็รูปทรงเนี่ย ผมคิดว่ามันเหมาะสมแล้วก็เท่มากครับ ประมาณนี้ครับสำหรับความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ลองเจ้าตัวนี้ครับผม
และนี่ก็คือทั้งหมดนะครับของการรีวิว Schecter Custom S 2024 Signature Synyster Gates จากวง Avenged Sevenfold นะครับผม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับสามารถเข้าไปลองได้ที่หน้าร้าน Music Arms เลยนะครับ หรือว่าดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่าอยากจะสั่งมาใช้งานที่บ้านเลยนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ของร้าน Music Arms ทุกช่องทางเลยนะครับ วันนี้ผมและ Schecter Custom S 2024 Signature ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ